การเรียกใช้งานโปรแกรม Flip Album มีลักษณะเหมือนการใช้งานโปรแกรมอื่น ๆ ทั่ว ๆ ไป มีขั้นตอนดังนี้ คลิกที่ Start Menu เลื่อนเมาส์ไปที่ All Program จากนั้นมาที่โปรแกรม eBook System ไปที่โปรแกรม Flip Album 6 Pro คลิกเมาส์ที่ Flip Album Pro จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Cancel จะได้ลักษณะรูปเล่มของหนังสือที่พร้อมสำหรับการออกแบบ ซึ่งประกอบด้วยปกหนังสือ หน้าสารบัญ หน้าดัชนี และก็ปกหลัง